เรามีพลังแห่งพระคุณของพระเจ้าที่จะยกเราขึ้นมาจากความล้มเหลวตรงนั้น failure is not final ความล้มเหลวจึงไม่ใช่จุดจบของชีวิต this is a very important truth to live by every single day in our lives อันนี้เป็นความจริงที่มีความสำคัญมากๆที่เราจะต้องนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวันของเรา